พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาก็ชูนิ้ว
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha ก้าวได้เจ็ดก้าว
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดใต้ต้นสาระ
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha อาสภิวาจา เราเป็นผู้เลิศแห่งโลกา เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก
เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก
ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มี
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha อยู่ในครรภ์สิบเดือน
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาเพื่อเป็นหนึ่ง
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha ชื่อสิทธัตถะ
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาเพื่อหลุดพ้น ถ้าขึ้นครองราชย์จะเป็นจอมจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะเป็นศาสดาเอกของโลก
จะได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาเป็นแบบอย่าง
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha สิบห้าค่ำเดือนหก
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาเพื่อนิพพาน
พระพุทธเจ้าเกิดที่ลุมพินี
BABY BUDDha เกิดมาก็ชูนิ้ว นิ้วชี้นี้ศักดิ์สิทธิ์
New Success.
นิ้วนี้พิเศษ ทางเอกคือทางที่ทรงชี้